ข้าวต้มปลากะพง ทำยังไงให้ปลาไม่คาว น้ำซุปหวานอร่อย แม่บ้านมีเคล็ดลับมาฝากค่ะ สูตรนี้จะใช้เป็นปลาทับทิม ปลานิล ปลาช่อน ก็อร่อยค่ะ เรามาเริ่มกันด้วย แยกเนื้อปลาและกระดูกไว้ค่ะ เราจะทำเครื่องต้มน้ำซุปกระดูกปลาก่อนค่ะ นี่ค่ะ กระดูกปลาแล้วก็เครื่องต่างๆ ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ ต้มให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระดูกปลาลงไปค่ะ กระดูกปลายิ่งต้มนานยิ่งทำให้น้ำซุปหวานอร่อยค่ะ แม่บ้านจะปิดฝาต้มประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำซุปสำเร็จรูปก็ได้ หรือว่าซุปก้อนก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้ต้มเองค่ะ จะสดใหม่อร่อย เนื้อปลานี่ทานได้นะคะ เก็บไว้ เราจะเจียวกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไป เจียวให้เหลืองหอมดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟตักขึ้นพักไว้ค่ะ เหลือน้ำมันกระเทียมเจียวไว้เล็กน้อย แล้วใส่ก้านคึ่นช่ายขิงซอยค่ะ ผัดให้หอมดี อ๋อ ต้องใส่ตั้งฉ่ายด้วยค่ะ 2 ช้อนชา ตั้งฉ่ายที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพิ่มความหอมความอร่อย หอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไป เราจะผัดเนื้อปลาสักเล็กน้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องค่อยๆกลับ กลับไปกลับมานะคะ กลับเบามือค่ะ เนื้อปลาจะได้ไม่เละ เนื้อปลาที่เรานำมาใช้ต้องสดค่ะ เวลาซื้อที่ตลาดต้องดู ถ้าเป็นปลานิลปลาช่อน แม่บ้านก็จะเลือกซื้อปลาเป็นแล้วให้เขาทำให้ ตักน้ำซุปที่เราต้มไว้ใส่ลงไปค่ะ ปลาไม่ต้องผัดนานนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำซุปได้เลย น้ำซุปมากน้อยตามความเหมาะสมค่ะ นี่ค่ะ แม่บ้านก็ใส่น้ำซุปประมาณเท่านี้ค่ะ ตักได้ประมาณ 5 ถ้วย โรยใบคึ่นช่ายสักเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหอม เดี๋ยวเวลารับประทานเราก็จะใส่เพิ่มได้ค่ะ ชิมรสดูค่ะ แม่บ้านจะปรุงด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ปรุงไม่ต้องเยอะนะคะ ความอร่อยอยู่ที่วัตถุดิบเราค่ะ เนื้อปลาที่สดใหม่ น้ำซุปที่หวานอร่อย ไม่ต้องใส่ผงอะไรเพิ่มนะคะ ของแม่บ้าน เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ เนื้อปลาเด้งๆเลยนะคะ น่ากินสุดๆ หม้อนี้แม่บ้านทำได้ประมาณ 5 ถ้วยค่ะ ตักน้ำซุปราดลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ โรยด้วยขิงซอย กระเทียมเจียวค่ะ หอมๆเลย เรียบร้อย น่ารับประทานยิ่งนัก เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ เนื้อปลาสด เนื้อดีมากค่ะ น้ำซุปจากกระดูกปลาหวานอร่อยมากค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ